สวัสดีค่ะ โตเป็นสาวแล้ว โอ้ย มา มาปีหน้านี่สิบ่ขนาดนี้ <laughs> โอ้สวัสดีค่ะ
ตัวนี้แหละมันสำบายเวลาเงี้ยให้มดแดงไม่ต้องใส่ไม้เสาเนี่ยตกแห้งเลย สูงเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้ซอก็กำลัง จุดธูปอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาให้ซอ รถล็อกบ่ รถล็อกบ่ ไปเอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้มันนี่ขาวล้วนเลยวันนี้ <laughs> อันนี้บรรยากาศสดๆที่โดมค่ะตอนนี้ เมื่อกี้ซอกับจุดธูปนะคะบ่ทันได้ไปเบิ่งเลขธูปเดี๋ยวเบิ่งอันนี้กัน เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าไอ้บ่อนพิธีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ คุณย่าก็มาถึงแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs> คิดฮอดคิดฮอด
คิดฮอดหลายค่ะ
คิดฮอดคนเก่ง <laughs> โอ้ยอยู่บ้านหน้าบ้านน้ำท่วมเลยตอนนี้
จั่งใด สวัสดีค่ะ
แม่นตกตั้งแต่ตีสาม อ๋ออันนี้เป็นรถ
เคยเห็น
อ้าว สวัสดีค่ะ เฮา
ได้รำบวงสรวงกับเขาเจ้าบ่
ฮะ
ได้รำบ่
บ่
<laughs>
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเอา
เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
สวยแท้
นอนจักโมงเนาะพระเอกเฮานี่นอนจักโมงเนาะมื้อนี้
งามค่ะงาม
อั่น เมื่อวานกลับไป อั่น งานศพน้า
อ๋อ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
จ้ะอ๋อค่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้กันนี่ล่ะเฮา
แต่งตัวคือเพจญี่ปุ่นเนาะ
ไอ้ว่าอยู่มองข้างๆมองข้างๆนี่จะบ่รู้เลยต้องหันหน้า
ทำให้แบบญี่ปุ่นเลย
อะฮะ
มาจั่งจะรู้
เป็นยังมาเมื่อกี้ยังมูจังเลย
เออ
<laughs>
ก็คือเนาะลืมลูกลืมเต้าแหล้วเป็นจั่งซี้ล่ะ
ว่าแม่นพระเอก บ่แม่นมันแบบว่านึกว่าพระเอกญี่ปุ่นมาแต่ไสแม่นบ่
บ่ได้ลืมบ่ลืม
เปลี่ยนแนวใด
เปลี่ยนแปลง
อ้วนหลายติ
<laughs> บ่อ้วนดอกดูดี
อ้วน
รู้ว่าเพิ่นสูบลง
ได้ว่า
อ่ะลองรับมากันรับ
ฮะ
เพิ่นสูบลงค่ะ
รับ
โอ้
พักผ่อนน้อยค่ะ
โอ้ยนานว่าเลย
โฮ
โอ๊ย <laughs>
พระเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง
แหบหลายเสียง
อืม
เขาก็ดีขึ้นครับ ฉีดยาสองมื้อแล้ว โอ๊ย เวทีของจริงสวยมาก
ใช่ค่ะ
ได้ซ้อมลำจังหวัดเลย
ขนาด
นี่ยังไม่
ฮะ
หมดนะ
ได้ซ้อมลำจังหวัดเลย จักรอบจัก
โอ๊ย หลายเทื่อแล้ว
เอาแล้วหรอใช่แล้ว
เข้าแล้วช่วงนั้น แต่มาใหม่สิเริ่มใหม่ล่ะ เบิ่งทรงแล้ว ก็สิลืม
บ่ได้เบิดง่ายดอก
พระเอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พอได้คลองแล้วก็บ่ยาก
เออ
สวยบ่พ่อ โอ้ สวยบ่
สวยด้วย
สวยค่ะ
ขนาด อันนี้เสร็จงานมื้อนี้แล้ว เสร็จงานสิบเก้าแล้วก็สิม้างลงแล้วก็เขาเจ้าก็สิไปติดเพชรใหม่ ใหม่เพิ่มอีก เพราะว่าอันนี้เอามางานก่อน
มันเป็นแบบเป็นตาฮักเนาะ
เพชรยังไม่ได้ติดเลยนะ
แม่
อ
ยังไม่ติดเลยค่ะ
ืม
งามอยู่งามอยู่
สวยมากเลย
เขาท่าเขาท่า
คือจั่งข้อยอยู่สวนสนุกนี่ตอนนี้คือจั่งแบบ
เนรมิตได้แป๊บเดียว
กันนะกันนะ
สวนสนุกเออ
เออ แบบ
ม่วนไปหน้าสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮามีแต่ม่วนไปหน้าค่ะ
<laughs> มันเป็นอะ
เอาเอาเอาฮะ
แม่น
เอาฮะ ครับ
ผู้นำทีมงานก็คือแบบหัวกะทิ
เลิศครับ
ระดับแบบ
สุดยอด
สมอง
บอกไว้เลยว่า
เอาอยู่
เวทีก็กินขาดแล้ว
แค่พระเอกอะแค่พระเอกก็เอาอยู่แล้วเด้มื้อนี้
แม่นพระเอกนางเอกโอ้โห
<chuckles>
<laughs> แต่ละคน
นางเอกก็บ่ธรรมดา
วงนี้มีแต่ม่วนไปหน้า <laughs>
แม่น
มันสวยอะ ชอบอะ
ใช่ค่ะชอบ
อืม
เป็นมังแมงกะบี้เนาะ
มันดูแบบสดใส
เป็นเป็นเป็นจั่งใดน้องวัด
ครับ
หากการที่เราที่ได้มาอยู่วงสองขออยากรู้ความรู้สึกแหน่
ก็ สิว่าจั่งใดล่ะ ก็รู้
ค่ะ
ก็เป็นเกียรติอีกอย่างหนึ่งครับที่ได้พัฒนาเจ้าของ
ค่ะ
ได้ก้าวมาเป็นผู้นำทีม ก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่บอสโจมอบให้
จ้ะ
นะครับ ก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะครับ มีแต่สู้ล่ะบัดนี้ ก็สิพาลูกทีมแบบมีงานหลายหลายไปนั่นล่ะ
ค่ะ
โอ้เห็นเฮ็ดเฮ็ดเห็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่หยุดเลยเดะ
บ่ถิ้มบ่ปะ
แม่น
เดี๋ยวก็เฮ็ดอันนั้นอยู่
เฮ็ดเอาซุอย่างครับ
เต้น
แม่น
ให้มัน
นำเต้นเฮ็ดสุด
เก่งเก่ง
<chuckles>
หลายอย่างค่ะ
แม่น
เฮ็ดคือเฮ็ดอีหลีครับผม บ่ได้
เฮ็ดอีหลี
แม่น
บ่ได้ อั่น
เพราะว่าเบิ่ง
ว่าเฮ็ดเอาหน้าในโซเชียลหรืออิหยังต่างต่าง
จ้ะ
เฮ็ดคือเฮ็ด จนเด็กน้อยที่อยู่นำจนแบบ จั่งพระเอกณัฐ ลูกชายมานะเอย ผู้ใดเอยที่อยู่นำจนแบบ อุ๊ย อ้ายคือเฮ็ดคักแท้ มันเป็นการเฮ็ดนี่มันก็เป็นความสุขของผมนะที่แบบว่า
จ้ะ
มันถิ้มบ่ได้อะ เป็นคนคิดเราก็ต้องเป็นคนทำ
จ้ะ
นอกจากสิถ่ายทอดให้เด็กน้อยเฮ็ดช่วยอิหยังจั่งซี้แล้วก็
อืม
หลายหลายอย่าง
เก่งเก่งเก่ง
มันก็มีความสุขครับ แต่ว่าร่างกายเราอาจสิ
ค่ะ
สิพังจักหน่อย เพราะ
บ่ได้ บ่ค่อยได้พักเนาะใช่ว่า
แม่น บ่ค่อยได้พักแล้วก็มาหักโหมเฮ็ด
จ้ะ ถ้าอยู่ตัวอีกจักหน่อยก็คือสิดีขึ้นเนาะ
แม่นก็ก็คงสิโอเคครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้มันเป็น มันยังใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะ มันปรับปรุงหลายอย่าง
ปรับตัวยังบ่ทันได้แน่ปานใด
ค่ะเทิง เทิงปรับปรุงหลายอย่าง เทิงปรับตัวพร้อม
ต้องปรับปรุงปรับตัว
คิดนำหลายอย่าง
ค่ะ
คิดนำหลายอย่าง
เพราะว่าหน้าที่หน้าที่ความรับผิดชอบเรามันหลายขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็เลย
หรือจั่งใด
หลายขึ้นครับ
อืม
ดูแลทุกคนพร้อม ทุกแผนก
ค่ะ อืม
เทิงอาจารย์นักดนตรี
จ้ะ
เวลาบ่มีเพิ่นนั่นอิหยังก็คิด ก็ทักหาเราผู้แรก เราก็แก้ปัญหาช่วย แดนเซอร์คือกันก็ได้ มันก็เลยเป็นแบบว่า เราก็เลยแบบ เอาซุทางนะ
จ้ะ
ไหนสิชุด ไหนสิอุปกรณ์ ไหนสิท่าเต้น ไหนสิแดนเซอร์ ไหนสิอาจารย์นักดนตรีจั่งซี้ มันก็เลยเป็นแบบ มาอยู่ที่เรา
รับผิดชอบ
คนเดียว เออ รับ รับผิดชอบ บ่แม่นว่าผู้อื่นบ่นั่นเดะ
จ้ะ
แต่ว่าส่วนมากอาจารย์ อาจารย์นักดนตรีหรือทุกคนน่ะ จะปรึกษาเราก่อนเป็นคนแรก เพราะว่า
อื ม
เขาอาจสิจับต้องเราได้ เขาอาจสิเว้านำเราได้จั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็น เป็นอิหยังที่ มันก็พัฒนาเจ้าของ มันก็เป็นอะไรที่เรารับผิดชอบตัวเองมากขึ้นครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ ฤดูกาลนี้แหละเนาะ
เยี่ยมเนาะ
เราสิได้เห็นผลงาน
เออ
ครับ
คนลูกเด้อ
จริง ๆจัง ๆ <chuckles>
ฝากไว้นำแหน่ สิรอดหรือสิร่วงกัน
แม่น
โอ๊ย รอด
<laughs> ก็นี่
ๆๆ
รอดรอด
ล่ะเบิ่ง
พระเอกของ
รอด
สิบเอ็ดตุลาครับ
เราน่ะ
สิบเอ็ด ตุลาอยากให้พี่น้องเบิ่ง
พระเอกของเราเก่งอยู่แล้วค่ะ
ครับ เพราะว่าแต่ละโชว์แต่ละอิหยังก็ไฟต์เอากับ
ติดตามผลงานตลอด ค่ะ
ซ้อนุชกับบอสโจอีหลีเดะ
เพราะว่ายามเรานั่งอยู่หน้าเวทีจั่งซี้จะเบิ่งแบบ
อยากได้อันนี้ อยากได้อันนั้น
อื้อฮือ
ครับ
ยามการแสดงเอาจริงเอาจังอีหลี
ครับ
เล่นเราก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่ายาม ยามเข้าฉาก ยามขึ้นฉาก ยามออกฉากจั่งซี้ จริงจังซุอย่างน่ารัก
จริงจังครับ
แล้วก็
เป็นคนจริงจังกับงาน
เป็น
จริงจังไม่จริงโจ้
อาจริงจังไหมคะ
เป็นคนที่แบบ
ย้านพี่น้องว่านะ
มีระเบียบ
หวัดดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะมีระเบียบในเจ้าของสูงอีหลี
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็
เป็นการฝึกลูกน้องไปในตัวนำ ให้เป็นแบบอย่าง เวลาเฮ็ดงานก็คือเฮ็ดงาน เวลาเล่นคือเล่น
แล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักของน้อง ๆ ทุกคนได้เบิ่ง เขารักกันหลาย
<chuckles>
แม่น
จ้ะ
ครับ
ฮักหลายค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
บ่กวนแล้วค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สวัสดีค่
ปังๆ
ตรวจงานก่อน
ะ จ้ะ <chuckles> เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ